จะเป็นไปเป็นเรื่องเป็นฉันจะเป็นไปเป็นเป็นฉันจะเป็นไปไปเรื่องอากาศฉันจะเป็นไปไปจะเป็นถึงสวรรค์ แล้ววันนั้นตลอดป่านไปกลับมา นี่เวลาตรงนี้นี่กลับมา จะเป็นไปไปในอากาศฉันจะเป็นไปเรื่องไปฉันจะเป็นไปถึงอากาศฉันจะเป็นไปไปไปถึงสวรรค์อยู่ตรงนั้นตรงนั้นไม่กลับมา เมื่อแล้วตรงนี้ จะเป็นไป มีปีกฉันจะเป็นไปโดยแต่ไม่มีปีกฉันจะเป็นไปไปในอากาศฉันจะเป็นไปไป ถึงสวรรค์จะอยู่ตรงนั้นมัน ไม่กลับมา เบื่อแล้วตรงนี้ เพลงไหนมา บัวช้ำน้ำขุ่น ใจ ที่ความรักที่ปางเรา ความกันต้องใจมันปวดร้าวเรา ที่ไกลไป โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ใจมันรุนแรง ทนจะนานแล้ว เกินจะทนไหว อยากจะรักเธอยอมไป ยอมโดนบัวช้ำยอมให้น้ำมันขุ่น แล้ว อยากจะเจอ แล้วแม่งเลยวะ แม้ฉันนั้นเรียกเธอ ว่า เดินไปผิด ฉันคิดว่าเธอถูก ฉันจะเป็นไป ยอมให้นักมันปวดแล้ว เธอจะเดินต่อไป ยังแล้วกัน เพลงไหนวะเมื่อกี้เพลงไหน บัวช้ำน้ำขุ่นบ่ มันมาโฆษณา มันบ่ ฉันเจอใจยังแก่ ตา ที่รุนใจใจที่ชาย รอใจ เราต้องรักกัน มีคุยตา โน้เธอใจ ฉันจำจะจำเธอเกิดชา เสร็จบักซักเบิดแล้ววะ อีนี่ก็เสร็จ โอ้งามเด้อนี่เด้อหน้ามันเด้อ มีอะไรลูก
อ๋อที่ขายเบิดแล้ว
เอาไปเลยไปเลย ถอดได้เลยลูกเอ้ย โอ้ฮอนแล้วแม่อีทวงไฟว่ะ ถอยไปนะครับอย่ามั่วกับซุมผมนะครับเด้อ ผมบอกไปก่อนนะ ร้องเพลงมาได้ อีทวงไฟ20มามันสนใจมันบ่ได้นะ อย่ามั่วนะ ให้ดัง ดังดังดัง ดังนะ สวยแล้วไม่ยิง บ่เป็นคนยิงครับครับคนเสื้อแดงครับครับเพลงนี้แหละ แล้วไม่ยิง แล้วก็ได้ดี เพลงนี้ที่บักซัก ถามไปอีลงไฟว่าเรามีผู้บ่าวว่าก็เลยว่าเอาเพลงนี้ให้เราฟัง งามเลยเหรอ พี่ เลย เสร็จเบอร์แน่ๆเลย ก็สูสีกันอยู่ดี เห็นไหมเห็นไหมอะไร สวย เราเป็นใครมึงมีเลย ก่อนก็เข้าใจ สวย กลางคืนก็สวย มึงยังเห็นเมียเราปะ มึงเห็นเมียเราปะ ถ้าวันหน้าเราจะบอก ลูกพี่เมียลูกพี่ผู้ใด บอกเราเอามาแสดงมิวสิก ฮันนี่นี่แหละเมียเราหน้าคล้ายๆกันกับอีปุกกี้ เมียเราคล้ายๆกับเอียนปุกกี้แต่คนเข้าใจว่าเป็นอีปุกกี้เลยเมียเรา อีบังไฟเด้อกูถามเรา กูไม่ได้โทษได้อีพึ่ง แล้วคอยบอกโทษถามเราเห็นไหมเมียเรา แน่นอนว่าลูกดัง กลางคืนก็สวย เราจะเสียตอนนั้นแล้ว อันนี้แม่นบ่แม่นคือกันแล้วว่าผู้ที่นั่งอยู่ข้าง เสร็จโอ้บ่เด้อ เบิ่งแน่กูสิบอกเราแต่งหน้าแต่งตาแล้ว เจ้าแต่งหน้าเด้อมื้อนี้บ่แล้วบอกเราแต่งหน้าให้มื้อนี้ เราบ่แม่นเด้อน่ะ ดากเราบ่ได้ขอดเกี่ยงกันเด้อมึงถ้าเบิ่งเด้อบ่แม่นครับ มึงถ้าเบิ่งเด้อเราสิแต่งหน้ามื้อนี้บ่ถ้าเราแต่งหน้าเขาโอ้โหมึง เข้าใจเอ้ย เห็นแล้วเหรอวะเห็นแล้วเหรอวะนั่นล่ะ นั่นล่ะเมียเราเอ้ยจะจดไว้เลย แต่งได้แล้วว่า เราจับเลี้ยงเบอร์ได้หมดแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่จะเห็นรถคันเดียวเลยจ้องไว้สองคันของลูกพี่นะ พี่เราเห็นตั้งแต่พี่ได้หรอ พี่ลูกแล้วกล้องวงจรปิด แต่ว่าไปอยู่ของคนอื่นได้ เราไปอยู่ของคนอื่นบอกจานปุยเลยแก เอ้ยมอบหน้าที่ให้ มีหนังสือวะบ่มีเห็นวะต้องสนใจ หาเงินตามสมภาพนี่พอแล้ว มีหมดแล้วเราบอก อยู่นำเราไล่ซื้ออยู่นำเราหมดบักโยบอก บ่แม่นบักโยบอกเราแล้วว่าละ เดี๋ยว บ่เด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งเสียเงินครับ เสียเงิน ผู้ใดอยากเบิ่งครับเหลืออยู่5 นาที เสียเงินครับแล้วเราบ่แล้วแล้วค่อยแต่งให้แค่นั้นล่ะ เพลงไหนวะ วันนั้นเราจะมาร่วมกันครับแต่ละคนครับ ทายว่าติดครับผมบอกแล้วทายว่าติดครับ ครับ ครับทายบ่ติดครับ เราสิมักฟังผมร้องเพลงเข้าใจไหม เพิ่นสิมักฟังผมร้องเพลงครับครับ แต่ละคน บ่มีไม้นะครับแต่ไม้อยู่นี่ แบบแมลงใบจาก พี่เป็นเบียร์ว่าพี่ลาเธอ พี่มันขอจะเหลือ ขอให้เหลือ น้ำที่เมืองมนุษย์ แดนเดลสุขาวดี ดื่มด่ำความสุนทรีอิ่มอารมณ์ ใช่ว่าใช้ชีวิต ก็ถือว่าผิดศีลข้อที่ห้า ใช่ว่านักพรต ในอาสม ลมหายใจไอดิน กลิ่นแสงตะวันสายลม แบกไว้ทำไมความคืนคม เลือดลมจะได้แล้ว สุ ลา แปลว่าลาว ดื่มคำเช้าข้าพยาตาย คืนสวรรค์ คืนหนาวได้ มีนางฟ้า ฟ้า นับหมื่นแสน ผู้ได้ พลายไม่กินเหล้า ตกนรกลาชั่วดินแดน ยมมาทูต ทุกตีนแควน หัวจม สมนรกโลกา พูดจาภาษาน้ำจันทร์ ฟังฉันก็เข้าใจ ไว้ความหมุนสบายจากหน่วยลาย วิธีมากมาย พอเวลาเลื่อนไหลป่านั้นเอาน้ำจันทร์ชนน้ำจันทร์ เดียวมันก็ดีเอง สุ
ลา แปลว่าลาว
ดื่มคำเช้าข้าพยาตาย คืนสวรรค์ คืนง่ายได้ มีนางฟ้าฟ้า นับหมื่นแสนผู้
ได้
เพลยไม่กินเหล้า ตกนรกลาชั่วดินแดน ยมทูตทุกตีนแควน หัวจม สุมนรกโลกา สุลาแปลว่าเรา กา